สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราก็อยู่กันใน map Bangkok Diner
เย้
ซึ่งวันนี้นะครับเราก็จะมาหาอาหารตะเวนกินกันนะครับ แกมีเงินเท่าไหร่
ห้าสิบหก
ฉันมีสามสิบห้าบาท ท่านจะมาซื้อข้าวร้านตามสั่งนี้กิน อุ้ยผิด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 
โอ้ยเพลงเพลงมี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 เพลง
เปิดเลย ลุงลุงลุงอะไร สั่งข้าวใช่ไหม เอายังไม่ยังไม่ได้บอกเลย เอ้ย เดี๋ยวทำข้าวให้ฟรีจานหนึ่งแต่จ่ายเงินนะ ฮะ ฟรีแต่จ่ายเงินคืออะไรลุง
ฟรีแต่จ่ายเงินคืออะไรปะไปไปกินหมูกระทะดีกว่าปะ
โอ้ยแป๊บนึงเขาจะขอซื้อเตี๋ยวก่อนลุงผมไม่กินแล้วลุงกวนอ่ะ เอ้า เฮ้ยใจเย็น
หกหมาหูกู
งอนลุง ขอซื้ออะไรครับป้า ใครป้าแก เรียกฉันพี่สิ พี่ เฮ้ยโมโหไม่ต้องกินไปไกลๆอ้าว
อ้าว ไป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 เถอะ
เขายังมีร้านชาอยู่ยังเป็นความหวัง ที่นี่คาเฟ่ใช่ไหมครับ อ๋อ
คาเฟ่บ้าอะไรแล้วเว้ย
อ๋อ ที่นี่โลงศพมั้งครับ เอ้ย คุณจะกวนเพื่ออะไรอ่ะ เอามันเรื่องของผมปะไปไกลไป เอา
เอ้าโอ้ยทำลายร้านไม่
อืม
เอ้ยร้านหมูกระทะ
เฮ้ย ไอ้หนุ่ม หายงอนลุงยัง เดี๋ยว เดี๋ยวลุงลดราคาให้ โอเค โอเคครับ ผมหายงอนก็ได้ อ่ะ ลดราคาให้ก็เอานี้ไป เออ
น้ำมันลดอาหารในจาน
ลดราคาไปก็ค่อยข้าวเปล่านั่นแหละ เฮ้ย งั้นผมขอซื้อไข่ไข่ดาวลงยี่สิบ ปิดเพลงดิ น่ารำคาญ ได้แล้วอ่ะ อ้าว แล้วมันมีข้าวสองจาน
อ้าวเฮ้ย
ไม่เป็นไรซัดข้าวจานหนึ่งให้หมดไปก่อน
กินด้วยกินด้วยกินด้วย
ว่า เออ แกกินแค่ข้าวไป
เอานี่
ฉันจะกินไข่ดาวคำเดียว
นายเลี้ยงนะ
ลุง เออ เก็บเงินที่ฟัน เก็บเงินที่ไอหัวแดงนะครับ ไปละ
ผมไม่ใช่หัวแดงผมไม่ใช่หัวแดงผมไม่ได้หัวแดง
หมวกแดงนะครับ
อ้าวโหเอ้ยเดี๋ยวนะ ลุงลุงซอกจ่ายตังค์ไปยังโอ้จ่ายไปแล้ว เอ้า จ่ายไปแล้วไม่ใช่เหรอ
อืม
มานั่งกินตรงนี้
ฉันว่าฉันไปตัดเองดีกว่า
โอเค
แต่ฉันทำน้ำจิ้มให้กิน เฮ้ย วิทยุ ศูนย์จุดห้า โอ้ my god วิทยุ ศูนย์จุดห้า ว่ะ อู้ เออเนี่ย วิทยุ ศูนย์จุดห้า เดี๋ยวฉันทำน้ำจิ้มให้กินนะ ท่านผู้ชม
ได้เลย
อันนี้เป็นสูตรลับนะครับ ห้ามไม่บอกใครนะ ก่อนอื่นเราจะใช้ซอสซอสหมูย่างหมูย่าง อันนี้ หลังจากนั้นเราจะเพิ่มสีตกแต่งด้วยพริก พริกแดง อ่ะฮะหลังจากนั้นเราก็จะใส่เพื่อความเผ็ด เราจะใส่พริกเขียวเพราะพริกเขียวมันจะเติมเผ็ดได้เยอะ ดีกว่าพริกแดงแต่พริกแดงเอาไว้เติมสีเฉย ใส่สักสองอันนะครับต่อไปใส่กระเทียมทำให้หอมน่ากิน ใส่เม็ดงาด้วย อือฮึ แล้วก็ใส่ผัก อืมใส่มะนาวเพื่อ เพื่อจะได้มีความจี๊ดจ๊าดหน่อยแล้วก็น้ำตาล แค่นี้ สูตรลับนะคะท่านผู้ชม แต่เอาไปทำกินจริงน่าจะไม่ได้นะครับเอ้ยเออนั่นแหละน่าจะไม่ได้นั่นแหละถูกแล้วอ่ะนายฝากซอสด้วย
โอเค กดสั่งเลย
อืมเอาหมูหั่นบางดีกว่า อ่ะฮะ
ไม่ต้องหยิบน้ำซุปมานะ เดี๋ยวสั่งให้
เรื่องของแกหยอกหยอกหยอกฉันไม่เอาไก่แล้วกันเดี๋ยวเป็นโรคเกาต์
ก็
ไส้กรอก นายได้สั่งไข่ไหม
ฉันไม่ได้สั่งไข่นะ
โอเค อี ผักบุ้งก่อน
ไม่เอาผัก ไม่กินผัก
เข็มลองไม่นายไม่ต้องกินก็ได้ฉันเอาแค่มาให้มันมีน้ำชุบหวานเฉยๆ
เออ
น้ำชุบ
เอ้ย เอาไข่มาด้วยนี่หว่า
<coughs> วุ้นเส้นไม่เป็นไร
ไป วางเลย แล้วก็
น้องเล็บน้องเล็บไม่ต้องทำมันสีจะพัง
เฮ้เฮ้เฮ้ ข้าวกินด้วยกันนะ
ฉันไม่กินข้าวเดี๋ยวอิ่มฉันจะกินขนมฮ่าฮ่าฮ่า ตื่นเต้น อ้าวอาหารโซน วี ไอ พี ดีแล้วฉันเป็นคน วี ไอ พี ตักได้ ใช่ไหม
ใช่ อย่า อย่าลืมเอามันหมูมาด้วยนะ
เอามาแล้ว
โอเค
โอเคเอาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวกินไม่หมด ไม่สั่งอาหารทะเลแบบปกติมาด้วยนะแบบไม่ วี ไอ พี อ่ะโอเค
ได้ นี่อะไรวะเนี่ย
นายดูอาหารดิ
โอ้โห
มีกระด้ากระดี่กระด้ากระด้าโอด้วย
ข้าวบินบริเดี๋ยวลองทำมากู
For let's go let's go
อ่ะเอาแค่นี้ครับผม
นาโจกระด้ากระดี่กระด้ากระด้า
โอ้ยมันเต็มโต๊ะไปหมดเลยเนี่ย
ก็เดี๋ยวฉันจะต่อไข่ โบ๊ะ
กินข้าวดีกว่า
ใส่
ระหว่างรออาหาร
งอบงอบงอบฉันจะกินนักเก็ตจิ้มซอส มันดูกันจะเข้าไหม อู้อร่อยสุดๆไปเลยนักเก็ต นายลองทำดูดิ
อันนี้อาหารทะเลปกติเนาะ
นายลอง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 
เดี๋ยวฉันลอง เดี๋ยวฉันลอง
ทำไมปลาหมึกมีสองแบบอะหมึกเติมกับหมึกไม่เติมอ๋อนะมันจะตัวสั้นกว่าใช่ปะอันนี้เป็นหมึกไข่ใช่ปะ
ใช่ แต่หมึกไข่อร่อยมากเลยนะ
เหรอ แล้วมีไข่หมึกปะ
ไข่หมึกหมึกไข่เหมือนกันนั่นแหละ
ไม่หมึกไข่มันจะเป็นตัวหมึกที่มีไข่
อ๋อเออว่ะ
อันอันนั้นก็ไข่หมึกเอ้ยฉันกินไข่หมึกดีกว่า ไปย่าง
อันนั้นไข่หมึก
นี่
ส่วนอันนี้
ของลับมันหมูเอาไว้ทำให้ผัก
ส่วนอันนี้หมึกไข่
อร่อย
เห็นไหมตัวอ้วนๆเลยเนี่ยหมึกไข่
อืม แล้วก็ลงวุ้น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 เส้น
วุ้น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 เส้น
วุ้นเส้นคนละอันนะ
ได้ ไม่อย่างแรกเลยใส่อันนี้ลงไปด้วย
นายห้ามกินมันหมูนะเดี๋ยวน้ำซุปไม่ไม่อร่อย
กั้ง นี่วางกั้งใช่กั้งปะวะ
นี่ปนปนหมึกไข่กับไข่หมึก
เอ้ยหมึกไข่ฉัน
จิ้ม
เอ้ยอย่าไปย่างเลย
ยี หยวน
กั้งต้องเป็นของฉัน
หยวนซบอย่า อืมฉันว่าฉันเอาไอ้นี่ลงดีกว่าอันนี้ของฉันนะ และนี่ก็ของฉัน
ไม่ ฉันจะแย่งอะไรกิน
นายห้ามกินมันหมูนะถ้ากินมันหมูนายต้องเลี้ยง
เออไม่กินก็ได้ ฉันอยากได้น้ำจิ้มชีสฉันอยากได้ชีสอ่ะ
เอานี่หมูกระทะบ้านไหนเขากินกับชีสวะฮัลโหล ไม่ได้ด่านะแต่อันนี้พูดเรื่องจริง
ไม่รู้แต่ฉันอยากกินชีส
อุ้ยนี่
ต่อใครดีกว่าป๊ะ
ต้องลำบากไปตักให้อีกไม่ทำแล้วกันขี้เกียจทำเอาแบบซอสชีสแบบไม่ค่อยอร่อยไป อันนี้เป็นซอสชีสสูตรฮาลาลนะไม่ใช่สูตรฉันถ้าเป็นสูตรฉันมันจะอร่อยกว่านี้
ไหนไหน โอ้
อ๋ออ่าแย่งจิ้ม แย่งจิ้ม แย่งจิ้ม แย่งจิ้ม
อื
แย่งจิ้ม
ม
แย่งจิ้ม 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 แล้วก็แย่งจิ้ม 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 แล้วก็แย่ง จิ้ม แล้วก็แย่ง จิ้ม แล้วก็แย่งจิ้ม แล้วก็แย่งจิ้ม <laughs> แล้วก็แย่งจิ้ม
กินเลยแล้วกัน
แล้วก็แย่งจิ้มฉันจะทำให้ซอสชีสมันหมดนี่ไงหมดแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่าสะใจ เอ้ยแล้วก็แย่งจิ้ม อืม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  งำ ฉันว่าฉันจะไปทำซอสช็อกโกแลตของฉันเองแต่ฉันจะไม่ให้นายกินและฉันจะมาจิ้มกับแตงโม
ว้าย
ทำซอสช็อกโกแลตมาจิ้มกับแตงโมกันนะครับทุกคน ใส่น้ำตาล
ถ้วยดำจังอะ
ใส่น้ำตาลใส่ข้อความใส่ชีส จะได้มีความละมุนหน่อย <laughs> ใส่ยาขาว มันจะได้ละมุนไง
เฮ้ยไม่ใช่ละ
น้ำตาลดูน้ำตาลดิ
อือหือไม่อร่อยแน่แน่หวาน หวานตัดขาเลย
แค่นี้แหละแค่นี้แหละ ไม่หวานตาขาหรอก ฉันจะเอามันจิ้มกับแตงโม อ่ะหยิบแตงโม
แตงโมเฮ้ยโดนแย่งแตงโมเฉย
นี่แหละ ลองกินดูดิก่อน อะไรก็เนี่ยโคตรอร่อยเลยอู้
ไหนลองจิ้มดิ อืม
ต้องอร่อย
อืมอร่อยจังอะเฮ้ยทำไมมันอร่อยขนาดนี้เนี่ย
เอาสับปะรดจิ้มดีกว่า
มันน่าจะหวานหวานฉ่ำแน่นอน
มันหวานหวานอมเปรี้ยวๆช่ำๆอ่ะแล้วมีน้ำเยอะมากๆโคตรอร่อย
อืม โอ้ไปตักผลไม้เยอะๆเลยทีนี้
นี่แน่ มือน่ะ ระหว่างนี้ พักอ่ะ
จานหนึ่ง
ยังแมงยังหอยเชลล์เอ้ยยังหอยแมลงภู่ เราจะไปทำน้ำจิ้มดีกว่า
มาแล้วอ้าวเฮ้ย อ้าวหอยแมลงภู่หายไปไหนหมดอ่ะ เฮ้ยหอยแมลงภู่หายไปไหนหมด ทำไมถึงทำกับฉันได
เดี๋ยวใช้ทำน้ำจิ้มสูตร สูตร
้
สูตรแจ่วให้
น้ำจิ้มสุดแจ๋ว
ก่อนอื่น ใส่อะไรรู้ไหมกระเทียม เพื่อความหอม
เพื่อความ
มะนาวสองก้อน เพื่อความ จี๊ดจ๊าดเปรี้ยวๆแล้วก็พริกพริกพริก พริกหมูนะให้ไม่ใช่พริกสดนะ งา งา น้ำตาล พริกไทยดำพริกป่น มาแล้ว โอ้โห
เต็ม เต็มคาราเบล
เต็มคาราเบลเลย
เลยน้ำซุปหมดละ
เวดีบาเฟดีที่ไม่ได้ เอา ไม่ได้อร่อยขนาดนั้นเลยเหรอ
อร่อย
ฉันจะรีบทำให้ซอสหมดแกจะได้ไม่ต้องกิน ยอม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  ยอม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 
นักบานาน่าเอาบานาน่ามากินละ
ฮะ
บานาน่า
ไหน
ไม่มี
กล้วยไอ้กระด้ากระดี้กระด้ากระด้าโอ้เลย
กินมันหมูดีกว่า
เนี่ยมันดีนะที่มันหมูมันละลายไปแล้วแล้วความอร่อยของมันก็ละลายไปในน้ำซุปแล้ว
จุก
นายก็เหมือนกินแค่มันอะ แต่ไม่มีรสชาติ
มันนอน
ไม่เดียวเฟนี่ใช่ไหม ฮ่าซอสช็อกโกแลตหมดแล้ว เดี๋ยวให้ฉันทำให้ใหม่ไหม
ทำ
กี่ถ้วย
สามเลย
โอเคจัดให้ ถ้วยก็ต้องสีเดิมสูตรจะได้เหมือนเดิม
ไม่ กระด้ากระดี่
ก็ได้ก็ได้โอ้
มันหมูแซ่บๆโอ้โห มันหมูดิฉันหมดเลย
ไม่เอาไปดิสิไปไหน
มันหมูของฉันหมดเลยสามชิ้นเนี่ย ฉันให้หนึ่งชิ้นก็ได้
โอเค แต่ ใช่สูตรนี่ไงจำได้แล้วน้ำตาลสามก้อนสูตรนี้ ฉันจำได้ว่ามันต้องทำอย่างนี้มันต้องใส่ชีสด้วยใช่ไหม
ใช่
อุ้ยอุ้ยซอสอะไรวะเนี่ย อ่ะฮะ ก่อนอื่นตึนตึน หนึ่งสองสาม หนึ่งสอง
Watermelon Watermelon
ใส่ชีสด้วยโอเค
Watermelon Watermelon
ทำอีกถ้วยหนึ่ง
Watermelon Watermelon นายมาวางก่อนสิ
ฉันอยากให้นายกินช้าๆ
อืมเปรี้ยวๆอืมเจ็บนี่เลย
<laughs> นี่นะนี่นะ
เตรียมตัวแล้ว
ครบแล้วสามถ้วย
เอามาวางเลย
มันจะกินหมดเหรอ
หมดเลย
อืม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 หนึ่งถ้วยสองถ้วย
จุ่ม
สามถ้วย
งับ
วางตรงไหนนี่ไงสามถ้วยโอเค
จุ่ม
สามถ้วยแล้ว
งับ จุ่ม งับ งับ
สามถ้วย
จุ่มงับ
อืมอร่อยโคตร มันอร่อยกว่าหมูกระทะอีกอะนายว่าปะ
ใช่อร่อยมาก ไม่กงไม่กินแล้วหมูกระทงหมูกระทะเนี่ย จุ่มเลย
กินของหวาน
โอ้ยมันหมูชั้นมันหมูชั้นอ่ะเหลือให้หนึ่งอัน เอ้าเฮ้ยเอาไปสองอันเลยเหรอ
มันหมูน้ำจิ้มช็อกโกแลตตัวนี้จะอร่อยไหม
น่าจะค่ะน่าจะไม่อร่อย
งอมงอม อะไรกันวะเนี่ยความมันมันหวานหวานนี่มันอะไรกันละมุนแล้วมันแตกในปาก โคตรอร่อย อร่อยกว่าแตงโมอีก นายลองทำดูดิ
เอาจริงเหรอ
จริง
กินก่อน
มันระเบิดในปากอ่ะมันมันมันหวานอ่ะแล้วมันหมูมันแบบ รสชาติมันลงไปในกระทะใช่ป่ะแล้วมันไม่มีมันมันแบบ มันลงยังไม่หมดแล้วมันแบบเค็มๆนิดนึงอ่ะตัดแล้วก็มาโดนหวานอ่ะแล้วมันระเบิดในปากมันมันอ่ะ
ไหนลอง ไหนลองกินสิ ว้าวอร่อยเกินโอ้โห
ฉันไปตักมันหมูดีกว่า
อืม ฉันว่ามันเต็มโต๊ะแล้วนะ
มัน
แซลมอนในสิฉันแน่
เอ้ยเหลือไว้ให้ฉันอันหนึ่งเซ่
งับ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  ลองเอาแซลมอนไปจุ่ม ซอสช็อกโกแลตสิ อืมอืมใช้ได้ใช้ได้
แซลมอนจุ่มซอสที่ฉันทำมาใหม่ที่ไม่ใช่ซอสช็อกโกแลต รอดู อะไรวะเนี่ยนี่มันนี่มันส้มตำคอหมูย่างเลยไงรสชาติออกแนวนั้นเลย เนี่ยนาย เอ้ยพนักงานมาเก็บโต๊ะ
ลองจิ้มก่อน
เก็บโต๊ะไม่ได้ด้วยปุ่มอยู่ตรงนี้เอ้ยได้แล้ว เก็บโต๊ะ
พนักงานนะ
อ่ะไม่ใช่เก็บโต๊ะเก็บจานโอ้โห
เราน่าจะโดนคิดตังค์
อ้าว
เรากินยังไม่หมด
มันเก็บไอ้นั่นน่ะจะบอกให้มันเก็บโต๊ะต้องทำยังไงวะ ไม่มีอะไรใน beautiful beautiful I'm beautiful อร่อยไหม
อร่อยอร่อย
โอ้ยอิ่มแล้ว
กินไม่ไหวแล้วเก็บจาน บริกรเก็บจานเก็บจานครับเก็บจาน
เออ ทุกคนเงียบๆนะครับผมจะหนีแล้วพนักงานเก็บเงินที่ไอ้หมวกแดงนะครับไปแล้ว เออเอามาครับหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหกพันห้าร้อยห้าสิบสี่บาทครับ
ไม่มีตังค์
ไปล้างจาน
ไม่ล้าง
ไป
ไม่ล้าง
เออหนึ่งเก้าหนึ่งตูด ตูด เฮ้ยแบบนี้ไอหัวแดงไอฟ้าน้ำเป็นไง เออฮัลโหลครับคุณตำรวจโปรดเออเอาตำรวจมาจับที่ ร้านหมูกระทะเบคอนดินเนอร์ด้วยนะครับพอดีมันมีคนใส่หมวกแดงๆมามากินร้านผมแล้วมันไม่จ่ายเงินครับเป็นจำนวนเงิน
โอ้ยอยู่เดี๋ยวนี้อยู่นี่
หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ห้าร้อยห้าสิบสี่บาทครับ
โอ้
โอเคครับผมกำลังไป
เอ้ยตำรวจมาจับผมทำไมผมยังไม่ได้ทำอะไรพี่ได้คุณตำรวจจะอย่าปล่อยผมพ่อ ช่วยด้วย
ไปแล้ว
เฮ้ย
จบ